น้อง <laughs> น้อง ค่ะ ทุกคน <laughs> ตื่นมาก็จะอย่างนี้เลยค่ะ <laughs> คือเจ้าของบ้านค่ะ น้อง <laughs> อือหือท่าอะไรคะ ท่าอะไรคะน้อง ขอบคุณมากค่ะคุณณัฐพงศ์ น้อง กูกูกู เกม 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 เกมคะ เออ ทำความสะอาดนะคะ น้ำไม่ยอมให้อาบค่ะ อาบน้ำคือยากมากค่ะ น้อง เอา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  เอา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 ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ อือหือ เอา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 เกม เกม เกมล้าง เดี๋ยว <laughs> กิมล้าง กิมล้าง กิมอ่ะแล้วนอนต่ออ่ะ แล้วนอนต่อ เอ้าเอ้าทำไมทำหน้างั้นนะ อ่ะ พอเลียขนแล้วก็จะสำลักออก ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> อ่ะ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  อ่ะ เออฉันเหนื่อยเออ ยืดเส้นยืดสายฉันตื่นนอนเออ ฉันเหนื่อยทุกคนค่ะ พี่ๆค่ะฉันเหนื่อยค่ะ อ่า ฉันเหนื่อยมากฉันวิ่งทั้งคืนเลย คนเนี้ยเล็บก็ไม่ตัดเนี่ยเออ ขวนของแม่พังหมดแล้วเนี่ยคนเนี้ย เล็บก็ไม่ยอมตัดเนี่ย ฮะ คนเนี้ย <laughs> ทำความสะอาดตัวเองไม่อาบน้ำนะคะหนูขี้เกียจอาบน้ำค่ะพี่พี่ พี่พี่ค่ะ กิมลังขี้เกียจอาบน้ำค่ะ พี่ๆคนไหนชอบให้ไลฟ์ ชีวิตของกิมลังทุกวัน คลิกหัวใจมาให้หน่อยได้ไหม เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ทุกวันเลยนะคะ เวลาชีได้ยินเสียงอะไรนะคะอย่างแบบว่า อาทิเช่นเสียงนกอย่างเงี้ยชีก็เลียนเสียงชีก็จะวิ่งไปหลังบ้านแล้วชีก็จะแบบว่า เลียนแบบเสียงนกค่ะทุกคนแมวใครเป็นเหมือนกันบ้างค่ะที่จะเลียนแบบเสียงนกแบบ เลียนแบบได้เหมือนมากอ่ะ ยิ้ม กิมล้าง ฮัลโหล ฮัลโหลคุณลูก ส้ม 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 สวัสดีพี่ๆเขาก่อนแล้ว Say hello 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 guten Morgen นะ มีแค่ตัวเดียวนะคะ ที่บ้านแต่ล่าสุดไปเจอน้องมากลางถนนแต่ว่าจับน้องไม่ได้นะคะตัวเล็กนิดเดียวว่าจะรับ จะเอาน้องมาเป็นเพื่อนกิมลังนะคะตัวเล็กมาก แต่ก็เลยโพสต์เข้าไปในเพจ เพจคนรักน้องหมาน้องแมวนะคะ ก็เลยเหมือนจะมีคนมาเอาไปแล้วล่ะก็เลยไม่ได้เอามา ฮัลโหล ฮัลโหล คนขี้เกียจอาบน้ำ หนูชื่อกิมลังค่ะ หนูอายุจะ3 ปีแล้วนะคะ หนูเป็นสาวกรุงเทพค่ะ แม่เจอหนูมาจากกรุงเทพนะคะ กิมลัง เอา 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 เอาสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนางจะไปแล้วนางจะไปแล้ว ขอบคุณมากนะคะน้องน้ำขิงอากิมลัง นางจะชอบนอนเล่นค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณน้องหนูน้ำขิง ที่เอ็นดูน้องนะคะ น้องเป็นแมวจรนะคะ ถ้าใครติดตามพี่ตั้งแต่แรกก็จะเห็นว่าพี่ลงคลิปน้องนะคะ พี่ได้น้องมาจากริมฟุตบาทตรงแถวสาทรเลยนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะทำอะไรท่านี้อ่ะทำอะไรท่านี้อ่ะฮะน้องเอ้าเอ้าน้องทำท่านี้ด้วยทำไมน้องทำท่านี้ทำอะไรทำอะไรอย่างนั้นอ่ะหืมเลียอะไรอ่ะ คุณกินอะไรคะ คุณกินเลียอะไรคะน้องน้องหลัง น้องหลัง จ้องของแม่จะเล่นของแม่ ดูพุงค่ะทุกคน ดูพุงนางสิคะ ดูพุงนางสิคะ ดูค่ะ ดูสิคะอีด้วน อาจะไปไหน หลังจะไปไหน ฮะ หลังจะไปไหน หลัง นางจะไปหลังบ้าน ดูนะดูนะคะทุกคนว่านางจะไปไหนนางจะไปไหนของนางติดตามชีวิตลังนะคะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ ติดตามชีวิตลังทุกวันนะคะลังก็จะนอนอยู่ในครัว นี่นะคะ หนูล้างเองอ่ะอ่ะอ่ะโห กัดอะไรอ่ะ ฮะ โอ้โหกินอาหารหมดเลย โอ้โหไหนโชว์พี่ๆสิโอ้โหล้างกินหมดเลยอะค่ะ ล้างกินอาหารหมดเลยค่ะ พี่ๆค่ะ ล้างกินอาหารหมดเลยค่ะ เดี๋ยวแม่จองให้ใหม่นะ แป๊บหนึ่งแม่เพิ่งตื่นเดี๋ยวแม่ใส่ให้ใหม่ อะไรเข้ามาในบ้านคือล้างค่าหมดค่ะทุกคน ทุกวันเนี้ยก็คือที่บ้านอ่ะ แบบจิ้งจกอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่มีและเล็ดลอดเข้ามาในบ้านค่ะทุกคนแมลงไม่ว่าแมลงสาบหรืออะไรก็ช่างล้างค่าหมดค่ะ <laughs> มือเปล่าค่ะ ทุกคนค่ะดูสิคะล้าง เฮ้ยเอ้ยอ้วนมากเลยเนี่ยโอ้ยพุงเนี่ยโอ้โหดูสิคะ เข้าได้นะคะที่แขวนรถแมว คือ เดี๋ยวต้องสั่งมาให้ใหม่แล้วล่ะ มันอุเหรออ๋อ หนูจะนอนอย่างนี้ค่ะพี่ ขอบคุณมากค่ะหนูน้ำขิง ขอบคุณมากที่เอ็นดูน้องนะคะ เฮ้ยเฮ้ยไหนดูโชว์พี่เขาสิโชว์พี่เขาสิโชว์พี่เขาสิอาหาร อาหารไหนโชว์พี่เขาสิโชว์พี่เขาหน่อย โชว์พี่เขาหน่อยโชว์พี่เขาหน่อยทำไงทำไงอาหารอาหารเอ้ย โชว์เราเป็นดารา ลูกสาวแม่เป็นดารา <laughs> น้องชื่อน้องกิมลังนะคะ น้องเป็นสาวบังกอก <laughs> แต่นะ น้องเป็นดารารู้ไหมลูกน้องเป็นดารา เออ อายไอ้เลียใหญ่เลยเดี๋ยวก็อ้วกให้แม่เก็บเนี่ยอย่างเงี้ยเลียอย่างเงี้ยเดี๋ยวอ้วกให้แม่เก็บเนี่ยเออ เฮ้ย นางอ้วน นางอ้วนของแม่อ้าว นางอ้วนอ้าวกัดแม่เหรอ ฮะกัดแม่ สู้เหรอสู้เหรอสวัสดีค่ะ สู้เหรอสู้เหรอสู้แม่เนี่ยสู้แม่เลี้ยงมันมาเนี่ยมันทำไมจะเป็นอสรพิษได้เนี่ย ฉันเลี้ยงเธอมานะ ฉันเลี้ยงเธอมานะ ดูสิคะ จริง เวลาเขาไม่อยู่บ้านก็จะเหงานะคะทุกคนเป็นไหมคะ เนี่ย สิ เออ ว่าอ่ะสู้เนี่ยสู้ อ่ะโอ้โห โอ้ยขวัญแม่เจ็บ เอ ไลฟ์ให้ดูนะคะว่าล้างตอนเช้าจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็อาหารก็กินหมดเลยก็คืออาหารนะคือจะให้อาหารเม็ดด้วย แล้วก็ช่วงเย็นประมาณ5 โมงเย็นก็จะให้อาหารเปียกเขาทุกวันนะคะเขาจะถ้าเกิดเราไม่ให้เนี่ย เมียไข่แมวไข่ล้าน <laughs> ถ้าเกิดไม่ได้ให้เขาก็จะร้องแบบเหมือนแบบร้องกินเหมือนเด็กเลยอะค่ะทุกคนก็ต้องร้องแบบ เหมือนฟ้องว่าฉันหิวข้าวนะอะไรอย่างเงี้ย ตอนกลางคืนก็จะเคาะประตูห้องตลอด จะเข้าไปในห้องตลอดนะคะทุกคน <laughs> งาล้างอ่ะ ล้าง อ่ะคันอะไร คันอะไรก็ตัวเองไม่ยอมอาบน้ำอาบน้ำก็ยากหืม ดูนางดูนางดูนางทุกคน ดูนาง ดูให้ดูตัว ดูตัว นางอ้วน อ่ะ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 มันรู้ว่าตัวเองเป็นดารา สวย ลูกสาวแม่สวย มันรู้ว่าตัวเองเป็นดารา ดาราช่อง YouTube นี่ค่ะ ล้าง แต่ล้างเป็นแบบแมวไม่มีหางนะคะ <laughs> เป็นด้วน <laughs> นางด้วน <laughs> นางด้วน นางด้วนแม่ ไอ้ นี่ไงพี่พี่ขา พี่พี่ขา สงสัยหิวสงสัยชีหิว สงสัยชีหิว แมวบ้านพี่เหมือนแมวบ้านหนูเลยค่ะกุด ใช่ไหมคะ ตอนแรกอ่ะ พี่ก็แบบว่า จะเลี้ยงจะเอามาใช่ไหมตอนที่พี่เจอที่ฟุตบาทใช่ไหมพี่ก็ดูแบบว่า เออ มันจะโง่เฮงดีไหมเขาบอกว่าแมวหางกุดไม่ดีนะ อย่างงู้นอย่างนี้แต่ว่าพี่ก็ไม่ซีเรียสค่ะ พี่ก็เอาน้องมาเลี้ยงเพราะว่าพี่สงสาร ประจบจังหวะก็คือน้องหมาที่บ้านเสียพี่ก็เลย โอเค เอามาเลี้ยงเลย หนูชื่อกิมลังค่ะ อ้าวอ้าวสู้เหรอ ดูนะอ้าวสู้แม่เหรอ สู้เหรอ ไอ้อ้วน อ้วนสู้เหรอ เอ้านี่ อินเทอร์เน็ตเนี่ย อุ้ย เน็ตน่ะโทษทีนะคะ อินเทอร์เน็ตมันโหลด อ่ะ สู้เหรอ อ้วนสู้เหรออ้วนสู้เหรอ อ้วนสู้เหรออ้วนสู้เหรออ้วนสู้เหรอ ดูค่ะ ดูความอ้วนของนาง คืออ้วนมากดูสิคะ เฮ้ย ดูค่ะทุกคน นางคือแบบกินเก่งมาก กินเก่งมาก สู้เหรอ สู้เหรอ ตบเหรอ ตบแม่เหรอ สู้เหรอ สู้เหรอ สู้ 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 อ้าว โอ้โหย เจ็บนะเนี่ย ทำไมสู้อ่ะ อ้วน ไอ้อ้วน วะเน็ตเป็นไร เน็ตไม่ค่อยดี อะไร bye bye พี่ๆเขาก่อน จะไปละ เดี๋ยวแม่จะไปเก็บบ้านละแล้ว พักผ้าเลย bye bye ค่ะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กิมล้างมาใหม่นะคะ ดูความอ้วนของนาง สู้ สู้เหรอ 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 สู้กับแม่เหรอ อ้วน อ้วน ดูพุง ดูพุง ดูความพุง ดูความอะไร ดูสิ อุ้ยกินเก่งมาก ดู อย่าว่าว่าไป อาหารไม่เหลือ กินเก่งสุดๆ กินเก่ง ขี้เหม็นสุดๆ กินเก่งแล้วขี้ก็เหม็นเนี่ย อะ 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 ทำอะไรอ่ะ อะ ดาราเนี่ย เป็นดาราสาวเนี่ย ดาราสาวช่อง 8 ไอ้โอ๊ยเจ็บ อ้าว เจ็บนะเนี่ย จะจับตัดเล็บเลย อุตส่าห์จะไม่ตัดเล็บแล้วนะ เนี่ย เจ็บนะเนี่ย ทำเขาเจ็บเนี่ย เออ ฮะ กึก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 อีอ้วนนะ อยากให้อ้วนนะ อ้วนมากเลย ดูสิคะ ดูความมันเนาะ ดูความแมว ความใจ ชอบเลื่อน ความแมว ความเอ้ย เดี๋ยวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวล้างไปก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงจะอัปเดตล้างให้ดูทุกวันนะคะ พี่ๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาดูล้างนะคะ เอาเหมือนรู้ เอาเร็ว มานี่ นี่ นี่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  เดี๋ยวแม่จะซักผ้า นะคะทุกคน เดี๋ยวจะเอาอาหารให้น้อง อาหารให้น้องนะคะ เราจะใส่อาหารให้น้องนะคะ นี่ค่ะ น้องล้างค่ะ นี่คืออาหารของน้อง อันนี้จะใส่แบบ อันนี้จะใส่เอาไว้ใส่อาหารเปียกนะคะ นี่ก็จะเป็นอาหารแห้งของนางจะให้ทุกวัน อ่ะนางหิว ว่าแล้วนางหิวจริง นางถึงไปเคาะห้องนอนค่ะทุกคน นางหิวเนี่ย คนยังหิวเนี่ยเอาไปกินแล้ว เดี๋ยวแม่อันนี้ล้างก่อน อ่ะ กิน กินกินกิน ไปกิน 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 เดี๋ยวเห็นไหม เห็นไหมนางหิวค่ะทุกคน นางรู้เรื่องหมดค่ะทุกคน ใครว่าหมาแมวไม่รู้เรื่อง คือรู้เรื่องหมดร้องกิน หรืออะไรสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในบ้านนางจะรู้หมดค่ะทุกคน ดูสิคะกินแล้ว ล้างของกินแล้ว ล้าง ล้างกินข้าว ล้างหิว เดี๋ยวแม่จะดูดฝุ่น โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวขอพาน้องล้าง ไปกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะมาไลฟ์น้องล้างให้ดูใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมน้องล้างนะคะ ล้าง ล้าง bye bye ก่อน ล้าง bye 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 พี่เขาก่อน <laughs> bye bye พี่เขาก่อน โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์ล้างให้ดูใหม่นะคะ หรือว่า อยากจะไลฟ์หรือจะไลฟ์ฝากเข้ามากดรับชมน้องเขาด้วยนะคะ bye bye ค่ะ พูดไม่ค่อยเก่งนะคะ bye bye ค่ะ พี่พี่ bye bye นะคะ หนูชื่ออีด้วนนะคะ <laughs> bye bye ค่ะ